คุณเจเจครับ ฟังนะครับ การที่เขาไปจากคุณเนี่ย แปลว่าเขาต้องมีเหตุผลของเขา การที่คุณทำความสะอาดห้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่มันคงไม่ช่วยเขากลับไปหรอกครับ
เจอกันอีกแล้วกับบทสรุปของซีรีส์รักสุดโรแมนติก I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ ซึ่งได้เดินทางมาถึงตอนที่ 15 แล้วนะครับในตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าสาวน้าใจ เธอเริ่มสับสนในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ว่าตัวเองชอบอาลานจริงหรือเปล่า เธอเลยส่งข้อความไปหาอาลานในรายการวิทยุที่อาลานเป็นผู้จัด แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบตามที่หัวใจเธอต้องการ และเมื่อเธอตัดสินใจได้อีกครั้ง เธอบอกเลิกกับการ เพราะหวังว่าจะลองทำตามหัวใจตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง แต่การและน้าใจกลับไม่มีใครโศกเศร้าเสียใจกับความรักที่ต้องเลิกรากันในครั้งนี้ และทำให้รู้ว่าการเองก็ยังรักและคิดถึงคริสอยู่เสมอณใจเลยเข้าใจความรักมากขึ้น มองเห็นตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้ว คนที่ตนเองเฝ้าหาเป็นอาลานต่างหาก เธอเลยตัดสินใจไปง้ออาลานถึงห้อง เพราะหวังว่าอาลานจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่อาลานก็ไม่ยอมกลับเพราะเพิ่งจะเสียความรู้สึกไป และไม่อยากจะใจอ่อนกับน้าใจอีกแล้ว
มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ แค่คุณมาหาผมเนี่ยมันไม่พอหรอก คุณมีอะไรจะบอกผม ก็บอกผมมาเลยตอนนี้
ผมชอบเมเปิ้ล
ส่วนคู่ของเมษาและเมเปิลเริ่มเปิดเผยมากขึ้นในตอนนี้ เพราะเมษาสารภาพรักกับเมเปิลกลางวงเมาส์ว่าเขาชอบเมเปิลจริงๆ เพราะเมเปิลมาเล่าปัญหาหัวใจให้รุ่นพี่ฟังว่ากลัวความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาจะดูไม่จริงจัง เมษาเลยสัญญาว่าจะไปเที่ยวด้วยกันกับเขาและจะบอกรักเธอ นั่นยิ่งทำให้เมเปิลเขินไม่หยุดเลยทีเดียวล่ะครับ
เมเปิ้ล คุณฟังผมไว้นะ ผมจะบอกรักคุณแน่ ตอนที่เราไปเที่ยวกัน
ทางส่วนคู่ทชาและรัชนู ความสัมพันธ์เริ่มกลับมามีแนวโน้มว่าจะไปได้ดีทชาที่ทำเป็นพูดว่าจะไม่รับผิดชอบใดๆ แต่ก็ดูแลเธออย่างดี และซ้อมเลี้ยงลูกพร้อมจะเป็นพ่อคนอีกด้วยอีกต่างหาก ส่วนคริสที่กำลังโดนบริษัทคู่แข่งดึงตัวไป
คุณไม่รู้เลยเหรอ ว่า JS Home Shopping ติดต่อคริสอินทิราแล้ว
ทำให้ทีมณใจเลยเข้านัดพบเพื่อคุยอีกครั้ง และต่อว่าคริสว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ แต่คริสก็ไม่ได้สนใจ ทำให้ณใจขอคุยกับคริสเป็นการส่วนตัวและทำให้คริสยอมใจอ่อน เพราะได้เคลียร์ปัญหาเรื่องความรู้สึกกันและกัน ทำให้งานผ่านไปได้ดีอีกครั้ง และที่สำคัญ คริสแอบจับได้ว่าณใจกับอาลานมีความลึกซึ้งกันอยู่ ทำให้งานนี้ณใจต้องเอ่ยปากเล่ากับคริสจนได้
ณใจ
ครั้งนี้ไม่เล่าไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้
เมื่อน้าใจกลับมาบ้านก็เอาแต่คิดถึงอาลานอย่างหยุดความรู้สึกไม่ได้แต่ในขณะนั้นเองไฟในบ้านเกิดดับและเธอคิดถึงอาลานเป็นคนแรกเพื่อที่จะโทรหาแต่โทรศัพท์กลับแบตหมดทำให้อาลานต้องเป็นห่วงมากเลยรีบตามหาน้าใจทันที เมื่อได้นั่งคุยกันแบบจริงจังน้าใจเองก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกตัวเองสักทีเพราะข้อแม้ที่อยู่ในใจมันเยอะเหลือเกิน ทางอารันเองก็ได้แต่แข็งใจเพราะอยากให้น้าใจได้รู้ใจตัวเองสักทีสุดท้ายน้าใจพร้อมที่จะทำให้อย่างไม่มีข้อแม้และเธอจะทำได้จริงหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อในตอนหน้ากับ I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการนะครับ